ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims 4 My Wedding Story นะคะ เดี๋ยวเรามาดูครั้งแรกนะคะ กับภาคนี้ว่ามันจะเป็นยังไงไปด้วยกันเลยนะคะ ใครที่แบบว่ากำลังจะซื้อก็ดูเพื่อตัดสินใจได้เนาะ แต่ว่ากว่าคลิปนี้จะได้ลงก็คือน่าจะหมดโปรโมชั่นของที่ลดราคาในวันที่ 28 แล้วนะคะ ก็ใครที่อยากซื้อแล้วแบบรอคุ้มๆก็รอที่มันลดราคานะคะ หรือว่าใครที่แบบว่ารอไม่ไหวแล้วอยากเล่นแล้วนะคะ ก็ไปซื้อมาได้ game pack มันราคาประมาณ 500 กว่าบาทนะคะ อันนี้ที่เราซื้อมามัน 300 กว่าบาท เพราะว่ามันลดราคาอยู่เนาะ ราคาเท่ากับไอตัวหมาป่าเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำเกริ่นนำของเขานะคะ อันแรกนะคะ การเตรียมวันสำคัญ การเอ่ยปากถามเป็นแค่จุดเริ่มต้นในประสบการณ์แต่งงานของซิมคุณเท่านั้น พอตอบตกลงเท่านั้นล่ะ ความตื่นเต้นและความกังวลก็ปรังเข้ามานะคะ มีอะไรที่ต้องวางแผนเยอะมาก โอเค ทั้งงานแต่งในจริงแล้วก็ในเกมก็คือเยอะหมด ต่อมานะคะทำให้ภาพฝันคุณเป็นจริง ลงรายละเอียดให้งานแต่งที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ เพราะซิมเนี่ยสามารถเลือกเครื่องแต่งกายวันงานหรือว่าสิ่งอื่นที่ต้องใช้มีในอะไรเนี่ย moment ที่สำคัญได้เอง ไม่ว่าจะเป็นเมนูการตกแต่งกำหนดการสถานที่เลือกได้หมดเลย แล้วก็สุดท้ายนะคะ ตกลงปรงใจ เมื่อถึงเวลาอันสมควรเนี่ย คุณจะได้ดื่มด่ำกับความรัก แล้วก็การใช้ชีวิตตามจินตนาการในทุกแง่มุม แลกเปลี่ยนคำสาบานแหวนแล้วก็จุมพิตนะคะ ก่อนที่การฉลองของจริงจะเริ่มขึ้น เปิดตัวด้วยการเสิร์ฟชาสำหรับครอบครัว <laughs> จุดจุดจุดอีกแล้ว ก็ตามภาพเลยนะคะ เฉลิมฉลองกัน โอเค เรามาเริ่มดูกันที่เสื้อผ้านะคะ อันแรกก็คือเป็นเสื้อท่อนบนเนาะ มีมาให้2แบบนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าเหมือนออกอินเดียอินเดียหน่อยไหมอะมีความแบบเสื้อโปร่งผิวนะคะ เห็นข้างในเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดสูทนะคะ มีเนคไทข้างเสื้อข้างในเป็นสีขาวเนาะ ข้างนอกก็จะมีแบบว่าลายต่างๆกันไป มีลายดอกไม้ด้วย โอ้โห my god ใครที่แบบว่ามีธีมการแต่งงานเป็นแบบดอกมงดอกไม้ก็ <laughs> จัดชุดนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเนาะเดี๋ยวมาดูเป็นตัวกางเกงก่อนไหม เพราะว่าเราตอนนี้คือใส่กางเกงของภาคเสริมหมาป่าอยู่นะคะ โอเค กางเกง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอคัดกรองก่อน <laughs> คัดกรองเนื้อหานะคะ อ่ะ มา ตัวนี้นะคะเป็นกระโปรงที่น่าจะเข้ากับไอตัวเสื้อแขนสั้น เอ้ยไม่ใช่เสื้อแขนสั้น เสื้อโชว์เอวอันแรกเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวขอดูว่าบุรุษมีอะไรให้บ้าง เป็นกางเกงเนาะ มีให้2อัน มีให้2อันนะคะ เป็นกระโปรงของผู้หญิงกับกางเกง นี่ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวขอดูเสื้อท่อนบนผู้ชายก่อนนะคะ นี่ทุกคน ความแบบตรงอกมันก็จะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อแบบของผู้ชายอ่ะ เหมือนแอนิเมชันมันก็จะแปลกๆ <laughs> กราฟิกอะไรอย่างเงี้ย นี่ของผู้ชายก็จะเป็นแบบมีลายต่างๆนะคะ นี่เห็นเนี่ย เห็นอันนี้คือที่เราบอกที่มันเป็นชุด สวย ชุดแบบนี้ก็สวย เดี๋ยวมาดูชุดแต่งงานที่เป็นชุดจริงๆบ้างนะคะ เดี๋ยวรวมทั้งของผู้ชายผู้หญิงเลยละกันนะคะ โอเค อันนี้เหมือนชุดแม่บ้านเลย ใช่หรือเปล่า นี่เขาน่าจะรวมแบบว่าพวกชุดเครื่องแต่งกายของแขกเรืออะไรแบบนี้ ญาติสนิทมิตรสหายของเราด้วยเนาะ ในการแต่งตัวนะคะ นี่ เพราะว่ามันไม่น่าใช่ชุดเจ้าสาวอย่างเดียว <laughs> จากที่ดูชุดเจ้าสาวอะไรเป็นแบบเหมือนผ้ากันเปื้อนแบบนั้นก็ไม่ใช่เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเหมือนผ้าโพกหัวข้างบนน่ะ สวยนะคะ อันนี้เป็นชุดสูท สวยนะ ผู้หญิงใส่สูทก็สวยนะทุกคนดูสิ แล้วก็สูทสีสวยด้วย อุ้ยเมื่อกี้สวยมาก โอเค มีสีสันดูประมาณหนึ่งนะคะ นี่อันนี้เป็นแบบทรงของผู้ชาย เมื่อกี้เป็นทรงของผู้หญิงที่ใส่สูท แล้วก็อันนี้เป็นสูทของแบบรูปทรงของผู้ชายนะคะ คือเกมมันแบบว่าสามารถแต่งงานกับเพศไหนก็ได้ มันเปิดกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นอยากแต่งแบบไหนก็เชิญแต่งได้เลย อุ๊ย ชุดนี้สวยมาก ชุดนี้สวยมาก อุ๊ย สีครีม สีชมพูสวยมาก อู้ สีแดง โอ้โห ทุกคนสวยอะ สวยทุกสีเลย อุ๊ย ปาดไหล่ ความปาดไหล่ สวยมาก คือสวยแบบ เราจะไปหาจัดงานแต่งอีกรอบนะคะ อุ๊ย ชุดนี้สวย ชุดนี้เป็นกางเกงทุกคน แล้วก็มีแบบผ้าข้างหลังด้วย อุ๊ย อุ๊ย สวยมาก โอ้ย ตายแล้ว ชุดนี้สวย อุ๊ย ชุดนี้ก็แบบว่าเรียบๆสวยดีนะ คือทำไมมันสวยจังวะชุดแต่งงาน เนี่ยเราเอาไปเป็นแบบพวกชุดในงานปาร์ตี้ได้เหมือนกันเนาะ อุ๊ย ชุดนี้ก็สวย ชุดนี้แบบเรียบแบบหรูแบบมีสไตล์อ่ะทุกคนแบบ อุ๊ย สวยอ่ะ มีความแบบเซ็กซี่ตรงร่องอกด้วย สวยว่ะ อันนี้เป็นแบบมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ลวดลายใบไม้นะคะ ดอกไม้ปักเต็มนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ อุ๊ย อันนี้ก็สวยอ่ะ อันนี้ก็สวยแบบว่าเซ็กซี่ด้วยแล้วก็โชว์ไหล่ด้วย เป็นสายเดี่ยวนะคะ แบบที่ว่าจะหลุดได้ง่าย <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแบบ ของชาติไหนสักชาติหนึ่งอินเดียหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ไม่มีความรู้ในเรื่องทั่วไปเท่าไหร่ โอเค อันนี้ก็สวยทุกคน อันนี้แบบโชว์แขนข้างหนึ่งแล้วก็มีแขนยาวข้างหนึ่งแบบเป็นซีทรูนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสูทของผู้ชายนะคะ อุ๊ย อันนี้ก็ น่ารักดีเป็นสีน้ำตาลครีม แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนฮ่องเต้ <laughs> อันนี้ด้วย อุ๊ย อันนี้โคตรเท่เลยอ่ะ อุ๊ย อันนี้ก็สวยทุกคน อันนี้มีไล่สีให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบเหมือนไข่มุกปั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 กเต็มไปหมด ความนางงนางเงือกนี้เหรอ อุ๊ย อันนี้น่ารัก อันนี้แบบ โชว์เนินอกเบาๆ แล้วก็เป็นสายเดี่ยวนะคะ แล้วก็ไม่ยาวมาก เป็นกระโปรงนะคะ สวย นี่ อันนี้ เข้ากับอันนี้มากเลย นี่ สีครีม เหมือนเขาจะมีธีมแบบสีโทนสีคล้ายๆกันนะคะ สีขาว สีครีม ชมพู ม่วง ดำ แดง อะไรประมาณนี้ เพื่อว่า ให้คนใส่มันเข้าธีมกันนะ น่ารักดีนะคะ โอเค อันนี้ อุ้ย อันนี้เซ็กซี่มาก เหมือนมีลูกไม้ข้างในด้วยเมื่อกี้ อุ้ย อันนี้ก็สวยนะคะ เป็นกระโปรงแบบผ้าผิว ลายดอกไม้ตัดๆนะคะ อุ้ย อันนี้เท่อีกแล้ว อันนี้เป็นชุดแบบแล้วก็เป็นกางเกงทุกคน น่าจะเป็นเจ้าสาวกับเจ้าสาวนะคะ น่ารักมาก อุ้ย อันนี้ก็สวย <laughs> อันนี้แบบ อันนี้เลิศน่ะ เหมือนแบบไปงานเต้นรำราตรีได้อยู่เด้อ ไม่ต้องไปแต่งงานก็ได้ <laughs> อันนี้ก็เป็นชุดแบบจีนๆอีกแล้วนะคะ เป็นแบบเน้นแดง อันไหนสีไหนที่เขาแบบเอามาให้เป็นสีแรกอะ เขาจะเน้นเป็นสีนั้นนะคะ ว่ามันสวย เดี๋ยวเราจะเลือกว่าเราจะใส่ชุดไหนนะคะ คิดว่าน่าจะชุดนี้ เพราะว่าเซ็กซี่แล้วก็น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวเลือกเป็นแบบชมพูชมพูหรือว่า ยังไงดี <laughs> ชมพูก็สวยที่รองเท้า เดี๋ยวไปดูรองเท้านะคะ มีอะไรให้บ้างทั้งบุรุษและสตรี อ่ะ เวดดิ้ง มีให้3คู่ โทนสีก็คล้ายๆกันนะคะ วิคู่นี้ก็น่ารักนะ วิแล้วเราใส่น้องไอใส่ถุงเท้าอยู่ด้วย <laughs> โอเค นี่ อันนี้เป็นแบบเหมือนเป็นรองเท้าหนังเลยอะ ใช่รองเท้าหนังหรือเปล่า น่ารักดีนะคะ วิอันนี้น่าจะเป็นรองเท้าที่เข้ากับชุดไอ้สีแดงๆพวกนั้นเนาะ น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแบบชมพูเข้าเซต เพราะว่าเมืองมันน่าจะแบบ สวยๆใช่ไหม ถ้าจากเคยดูรีวิวมาก่อน อุ๊ย อันนี้เครื่องประดับเยอะมาก ทุกคน เครื่องประดับเยอะมากนะคะ ใครที่แบบว่าชอบใส่กำไลอะไรต่างๆ ก็มาแต่งตรงนี้ได้เนาะ แต่ส่วนตัวเวลาเล่นเวลาแต่งไม่ค่อยได้ใส่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าหมวดนี้เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูทรงผมกันต่อนะคะ อุ๊ย น่ารักจัง เป็นแบบผมฟูๆแล้วตรงหัวด้านขวามีอะไรติดอยู่ด้วยเนาะ อุ๊ย อันนี้ก็สวยทุกคน อุ๊ย อันนี้น่ารักมาก มีมุกติดๆตรงเปียด้วย อุ๊ย อันนี้ก็น่ารักอ่ะ เป็นแบบผมสั้น อุ๊ย อันนี้ก็สวย มีที่ครอบหน้าแบบเขาเรียกว่าอะไรหมวก <laughs> หรืออะไร อุ๊ย อันนี้เท่มาก ทุกคน เป็นเปียแบบว่าถักๆนะคะ อุ๊ย อันนี้ก็สวย เป็นผมแบบเป็นลอนๆเล็กๆ นี่ อุ๊ย มีให้เท่านี้นะคะทุกคน แต่ว่าสวยเลย ใช้ได้ทุกอันนะคะ ใครแบบชอบอันไหน เอาอันนั้นเลย ส่วนตัวเรา คิดว่าน่าจะอันนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวไปดูหมวกมีอะไรให้บ้าง มีอันเดียวหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คก่อน คัดกรองก่อน อ่ะ มีให้อันเดียวนะคะ ก็คือที่คุมเขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊บนึงนะ เขาเรียกว่าฮิญาบใช่ไหม ใครถ้าเกิดว่าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูพวกต่างหูสร้อยอะไรมีอะไรมาให้เราบ้างนะคะ โอเค อันแรกเป็นดอกไม้นะคะ แล้วก็มีห้อยๆลงมาเป็นสายๆแบบนี้ อุ้ยสวยมาก แล้วหน้ารูปหน้าเราทรงผมมันแบบมันรับหมดเลยอ่ะ มันใช่อ่ะ อุ้ยทุกคนอันนี้ก็สวยนะ อันนี้เป็นแบบว่าเหมือนเป็นเครื่องเพชรหน่อยๆนะคะ นี่ สวยสวย แล้วก็อันนี้เป็นสร้อย เหมือนเป็นสร้อยเพชรเข้าคู่กับต้มหูเมื่อกี้นะคะ นี่ เห็นไหม สีสันก็คือแบบกรุบกริบ เป็นมณีหรือเปล่า <laughs> โอ้ย มณีธานอสปะเนี่ย โอเค ได้อยู่ อันนี้เป็นดอกไม้น่าจะเอาไว้ติดตรงสูทของผู้ชายผู้หญิงใช่ไหม เขาไว้ใส่ตรงสูทใช่ไหม ดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะ นี่ สีก็เปลี่ยนก็เหมือนไม่ค่อยเปลี่ยน ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันเล็กแล้วก็มันเป็นดอกไม้อะทุกคน แต่ก็สวยนะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าใส่สูทแล้วมันดูโล่งๆก็มาใส่ดอกไม้เพิ่ม นี่ประมาณนี้ น่ารัก เดี๋ยวเราขอแต่งตัว <laughs> อุ้ยเครื่องเพชรสวย สวยมาก เอาต้มหูอันไหนดี อันนี้ก็สวยทุกคน โซนแต่งหน้าเขามีพาเลตตามาให้ด้วยทุกคน เป็นสีทอง อุ๊ย สวย ตรงหัวตานะคะ จะเป็นเหมือนทองทองขาวๆอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็สีอื่นตบท้ายกลบนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นสีทองทอง น้ำตาล อันนี้จะกรีดตาด้วย อันแรกไม่กรีด โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเป็นโทนประมาณนี้ แล้วก็ ปรับสีนิดหน่อยนะคะ มันปรับสีให้อ่อนลงจางลงได้นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูเมืองนะคะ เมืองชื่อว่าทาโทซา บริเวณชายทะเลของทาโทซานั้นนะคะ มีสถานที่แล้วก็วิวสุดแสนจะโรแมนติกนะคะ กระจายอยู่ทั่วทำให้เป็นจุดหมายที่เหมาะสำหรับผู้ที่แสวงหาความรักแล้วก็การแต่งงานนะคะ จึงไม่แปลกอะไรเลยถ้านักท่องเที่ยวและคู่ฮันนีมูนเนี่ยจะกลับมาที่นี่ปีแล้วปีเล่าเนาะ เพื่อมาดื่มด่ำประสบการณ์ความชิดใกล้แบบครั้งก่อนๆก็ พวกเขาบอกว่าเรื่องราวความรักเนี่ยจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ แค่เอ่ยปากถามชาวเมืองทาโทซาก็พร้อมที่จะเหมาอุตสาหกรรมงานแต่งในพื้นที่นะคะ เป็นเรื่องเป็นราวในอดีตที่เต็มไปด้วยความรักให้ฟังแล้วเนาะ ใครที่มาแล้วไม่ได้เนื้อคู่กลับไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ สิ่งที่จะได้กลับไปแน่ๆเนี่ยก็คือความรักที่มีต่อดินแดนแห่งนี้ ซึ่งถูกลิขิตไว้แล้ว โอ้โห เหมือนที่ลิขิตไว้ให้เรามาซื้อภาคนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวเมืองกันเลยว่ามีอะไรยังไง อุ้ย มันเป็นโทนแบบใส่ติ้นย้อมชมพูเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย สวยมากนะคะ มีโซนตรงนี้1อันตรงกลาง อุ้ยข้างบน1อันนะคะ มันรวมกับตรงข้างบนของเกาะนี้ด้วย โอเค มี2โซนนะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นเทอร่าอมอโรซานะคะ ออกจากแนวชายฝั่งปอโตลูมิโนโซมาไม่ไกลนักนะคะ ก็จะพบกับที่ตั้งของดินแดนแห่งความรัก ซึ่งคนในพื้นที่รู้จักกันในนามของเทอร่าอมอโรซานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตกปลาบนทางเดินริมทะเลว่ายน้ำที่บริเวณน้ำตกไฮเวย์อันเงียบสงบ หรือไต่ขึ้นไปบนเนินเขาเพื่อเยี่ยมชม Love Tree ชื่อดังนะคะ ก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยตกหลุมรักในการเที่ยวทะเล แล้วก็สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ ใครได้มาก็คือจะตกหลุมรักแบบแดนสวรรค์แดนแห่งความรักนี้แน่นอนนะคะ โอเค ตรงนี้มีบ้าน ตรงนี้มีที่ดินเปล่า ตรงนี้ก็มีบ้านนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันนะคะว่ามีอะไร นี่ อันนี้คือเมืองที่ว่านะคะ เมืองปอโต นักประวัติศาสตร์เนี่ยว่ากันว่าชื่อปอโตลูมิโนโซเนี่ยถือกำเนิดขึ้นตอนที่มีกลุ่มโจรสลัดนะคะ เลือกที่จะเดินทางเข้ามาเพราะว่าดึงดูดด้วยความแบบเรืองรองของสายน้ำการค้าที่รุ่งโรจน์นะคะ แล้วก็มีทาร์ตผลไม้ที่แปลกใหม่ พอเวลาผ่านไปเนี่ยหมู่บ้านก็เจริญรุ่งเรืองขึ้น แล้วก็และแม้จะมีชื่อเสียงด้านทาร์ตผลไม้อยู่นะคะ ปอโตลูมิโนโซเนี่ย กับเลือกเคลมว่าที่แห่งนี้เนี่ยดังสมชื่อกล่าวคือเป็นที่ตั้งสำคัญของวงการบริการด้านความรักแล้วก็งานแต่งงานนะคะ แบบว่าไม่ต้องรอให้ใครมาการันตีว่าใช่เลย เพราะว่ามันแบบ มันเป็นความรักและมันแสดงออกถึงงานแต่งงานแบบตะโกนอะทุกคน <laughs> ที่มันสวยมากอะไรประมาณนั้นเนาะ มาแล้วนะคะ แสงสวยมาก คือทรายเป็นสีชมพูไปเลยอะทุกคน อันนี้คือแสงตอนแบบว่า2 ทุ่มเหรอ โอ้หน้าร้อน2 ทุ่ม แสงแดดทำให้ทรายเป็นสีชมพู กระทบกับแบบ สายน้ำรวมกับสายน้ำก็คือละมุนไปหมดเลย โอ้โห เมืองอะไรสวยชิบหาย สวนก็สวยทุกคน นี่คือสวนที่แท้ทรู นี่คือสวนที่เรียกว่าสวนนะคะ ไม่ใช่สวนแบบภาคอื่นเลยแบบ โอ้ยอันนี้สวยมาก อันนี้เป็นที่จัดงานแต่งปะเนี่ย สวยนะคะ นี่เป็นโทนแบบไม้ๆนะคะ นี่มีเปียโนด้วย มีเปียโนให้เล่นด้วยนะคะ สถานที่จัดงานแต่งทั้ง indoor outdoor พร้อม เลิศ นี่สวนรูปอะไรไม่รู้ นี่ โอ้ยดูน้ำ น้ำเขาน่าเล่นมากอะ เมืองนี้น้ำน่าเล่นมาก อันนี้ก็สวนสาธารณะนะคะ สวนเยอะมาก ดูสิ โอ้ my god นี่อะไร นี่ก็ไปได้ทุกคน อันนี้ตึกนี้ อาคารนี้ก็ไปจัดงานแต่งได้ แล้วสวน โอ้ สวนสวยอะไรขนาดนี้ชอบอะ ชอบมากเลยทุกคนดูสิ มันสวยไปหมดเลย โอ้ my god ภาคนี้เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไร อาคารบ้านเรือนเขาดูสวยจังเลย มันเหมือนเมืองหนึ่งที่ จำไม่ได้แล้วว่าชื่อเมืองอะไร แต่ว่าเหมือน นี่ทุกคนตรงนี้ก็จัดได้นะคะ ตรงนี้แบบจะเห็นวิวทะเลแบบแจ่มๆเลย ชัดๆเต็มๆ แล้วก็มีอ่างอะไร อ่างจากุซซี่เหรอ สวยมาก แบบอาบน้ำตรงนี้ได้เลย อ๋อ มันฮันนีมูนได้ไง มันเป็นแบบเมืองการแต่งงานฮันนีมูน คนรักมากัน แล้วก็ตรงนั้นมีเกาะหนึ่งนะคะ สวยว่า นี่ก็คือมืดแล้ว <laughs> มาถึงก็เริ่มมืดแล้วเนี่ย โอ้ my god ตรงนี้อะไร ประภาคารเหรอ มีทางไปประภาคารด้วยนะคะ มีท่าเรือ ต่างๆ เหมือนเมืองนี้จะเป็นเกาะเนาะ โอ้ my god ไฟเปิดระยิบระยับ สวยกว่าเดิมอีก เมืองตอนคืนก็ยังสวยอ่ะ แล้วดูน้ำพุเขาสิ น้ำพุแบบ น้ำพุโรแมนติกอ่ะ น้ำพุมีดอกไม้อ่ะ อุ้ย เมืองอะไรมันสวยไปหมดเลย อุ้ย อันนี้ร้านขายชุดแต่งงานทุกคน นี่ ก็คือเหมือนในอันนั้นปะ เหมือนปะ เหมือนในไอตัวที่เราไปดูเมื่อกี้ไหม นี่สวยนะคะ สวยสวย อันนี้ร้านอะไร ร้านลับ <laughs> ร้านอะไรไม่รู้ ไม่เปิดให้ดูปิดแล้วนะคะ แล้วก็มีเรือของเล่นเด็ก โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงโซนอื่นนะคะ โซนด้านบนเนาะ มาถึงแล้วนะคะ เมืองที่โซนที่มีน้ำตก อุ้ยสวยอ่ะ ตอนคืนก็ยังสวย พูดสวยกี่รอบแล้ววะคลิปนี้ อุ้ยมันเป็นธรรมชาติอะทุกคน คือข้างบนอะมันจะเป็นธรรมชาติมากกว่า มีต้นไม้เยอะกว่านะคะ ข้างล่างเหมือนเป็นเมืองที่แบบว่ามีคนพื้นเมืองอาศัยอยู่เนาะ แต่ว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยว เป็นอุทยานอะไรแบบเนี้ยเนาะ <laughs> อุทยานวะ <laughs> พูดซะไทยไทย นี่ เวียนี้ไปได้เป็นบ้าน สวย ทุกคนสวยมาก โอ้ my god ต้องมาเรียนรู้การออกแบบแบบนี้แล้ว อุ้ย ด้านหลังเป็นงานแต่งนะคะ นี่เขาจัดงานแต่งอยู่ใช่ไหม <laughs> สวยอ่ะ อุ้ยเป็นโนขาวก็มี สวยจังเลย เดี๋ยวตอนสร้างต้องแบบเอาเปียโนมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแล้วแหละนะ ตรงนี้เป็นน้ำตกนะคะ เป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไร เป็นน้ำตกแค่จุ่มๆอ่ะ เป็นก้อนๆอยู่ตรงเนี้ย เป็นเวิ้งเวิ้งโอ้ย เป็นเวิ้งนะคะ มีห้องน้ำให้ มีที่นั่ง ที่นอน อาบแดด ประมาณนี้ อุ้ยแต่สวยมากเลยอะตอนเช้าน่าจะสวยมากนะคะ แล้วก็ข้างบนน้ำตกชั้นแรกเนี่ยก็มีสะพาน แล้วก็สามารถเดินไปดูน้ำตกชั้นที่2ได้เนาะ มีหิ่งห้อย โอ้โห โคตรโรแมนติกเลยว่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นต้นไม้ที่เขาบอกนะคะ Love Tree ทำไมถึง Love Tree อ๋อ นี่ มันมีเป็นเหมือนรูปร่างของมนุษย์กอดกันอยู่ หรือจูบไม่แน่ใจเหมือนกัน สวยอยู่ แล้วก็มีรูๆอะไรไม่รู้ เหมือนเป็นจุดชมวิวจุดถ่ายรูปนะคะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร แลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คให้มาถ่ายรูปนะคะ สวย อันนี้ก็เป็นของใน Build Mode นะคะ สวยมากทุกคน ดูสิ เก้าอี้ก็น่ารักมาก อุ้ย สวย ใครที่อยากจัดงานแต่งงานให้ซิมของคุณนะคะ ซื้อเลย ต้องซื้อเลยนะคะ เพราะว่ามันสวยมากตรงของใน Build and Buy ต่างๆนะคะ เสื้อผ้า เฟอร์นิเจอร์ เปียโนตัวนี้นะคะ คือต้องซื้อ คือต้องได้นะคะ คือมันสวยจริงดูดอกไม้สิ โอ้ my god แล้วเก้าอี้แบบน่ารักตุ้มปุ๊กอะทุกคน แล้วแบบทางเดินเป็นเหมือนพรมดอกไม้โรยกลีบอยู่ อุ้ย สวยมาก ไปซื้อเถอะนะคะ โอเค เราก็ ให้ดูประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ตัดสินใจยังไงก็คอมเมนต์มาได้ว่าจะซื้อภาคนี้หรือไม่ซื้อนะคะ หรือว่าจะรอลดราคาหรือว่าไม่รอไม่ไหวแล้วซื้อเลยนะคะ ก็โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้ด้วยความสุภาพนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย